สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำบราวนี่ชีสเค้กหน้าไหม้เราจะได้ทานทั้งบราวนี่แล้วก็ชีสเค้กหน้าไหม้ในก้อนเดียวเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เริ่มแรกเราจะนำช็อกโกแลตแล้วก็เนยไปละลายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตีไข่ไก่แล้วก็น้ำตาลทรายตีให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เสร็จแล้วใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันเติมกลิ่นวานิลาแล้วก็เกลือเล็กน้อย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะร่อนผงโกโก้ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์เราใช้เป็นตาว่าวนะคะ ร่อนใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีจนไม่เหลือผงแป้งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเทใส่พิมพ์ค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรหนึ่งปอนด์นะคะ รองกระดาษรองอบให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในหน้าของชีสเค้กกันค่ะ เราก็จะตีครีมชีสนะคะ กับน้ำตาลทรายค่ะ ครีมชีสให้นำออกมาวางนอกตู้เย็นก่อนนะคะ ให้เขาคลายเย็นก่อนค่ะ จากนั้นก็ตีให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ให้ได้เนื้อเนียนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ เราจะใช้เป็นเบอร์สองค่ะ เสร็จแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ในส่วนของวิปปิ้งครีมลงไป เราจะใช้เป็นชนิด dairy นะคะ เราเลือกใช้เป็นของเดบิกค่ะ เสร็จแล้วก็เติมกลิ่นวานิลา แล้วก็แป้งข้าวโพดลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ตีผสมให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปกรองค่ะ กรองใส่ในส่วนของบราวนี่ที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ กรองเสร็จเราเกลี่ยหน้าเขาให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าอบค่ะ เราจะวอร์มเตาอบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างน้อยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อบไฟ สองร้อยสามสิบ องศาค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นสนิท แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วนะคะ หน้าของเขาก็จะเงาแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ยกออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆแกะกระดาษออกค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปลองทำกันดูค่ะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนเลยค่ะ แถมวัตถุดิบก็หาซื้อได้ง่ายด้วยค่ะ